ขณะเดียวกันวันนี้การเดินหน้าหาหลักฐานคุณผู้ชมอีกมุมหนึ่งคือครอบครัวของแอมวันนี้เราไม่เคยเห็นคนในครอบครัวมาเยี่ยมนะคะแต่ล่าสุดวันนี้เรามีโอกาสคุยกับพ่อกับแม่ของแอมจริงๆจะบอกว่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้แหละเพราะที่ผ่านมาคุยผ่านเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านจะเป็นคนเจอแล้วก็จะให้ข้อมูลตลอดว่าพ่อกับแม่ของแอมเขาก็เครียดนะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกของเขาคุณผู้ชมคะวันนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านจริงๆบ้านเขาพื้นที่เยอะนะคะ
ครับ อืม อืม
บ้านที่พ่อแม่อยู่บ้านที่เปิดเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์แล้วยังมีร้านไอ้ขายของอะไรของญาติๆเขาอีกวันนี้พ่อกับแม่พาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปด้านในเพราะวันนี้ศาลอนุมัติหมายค้น
ครับ อืม
พ่อกับแม่เปิดใจกับเรารอบครั้งแรกเลยเหมือนกันบอกว่าที่ผ่านมาเครียดมากแต่ถามว่ารู้เห็นกับพฤติกรรมของลูกไหมคุณผู้ชมคะวันนี้สิ่งที่พ่อกับแม่พูดคือไม่รู้กับมันหรอกเพราะว่าลูกสาวเนี่ยลูกสาวคนเนี้ยไม่ได้เดินทางกลับมาที่บ้านบ่อยคือพอเขาไปมีครอบครัวแล้วอะค่ะเขาก็ไปไปมามาแล้ววันที่มาเนี่ยไม่ได้ว่ามาหาพ่อกับแม่นะเอาอาหารหมามาแขวนเอาไว้หน้าบ้าน
อืม
เพื่อนแอมเคยบอกแอมเป็นคนรักสัตว์มาก
ครับ
จะกระต่ายป่วยหรือหมาป่วยเนี่ยหาเงินไปรักษาสัตว์ตลอดพ่อกับแม่บอกถ้าเขามาก็คือเอาอาหารหมามาแขวนเอาไว้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่รู้จริงๆว่าลูกผิดหรือไม่ผิดขอให้เป็นกระบวนการของศาลแต่ครอบครัวก็ขอความยุติธรรมด้วยพอสังคมตราหน้าว่าลูกเนี่ยไปฆ่าคนไปวางยาด้วยวิธีการโหดเหี้ยมโหดร้ายพ่อกับแม่ไม่ได้ทำมาหากินค่ะคือถามว่าที่บ้านเขาทำอะไรจริงๆพ่อกับแม่ขายของในตลาดนะคะ
อืม
ก็เลยไม่กล้าออกไปไงเพราะกลัวคนเขาจะบอกเนี่ยพ่อแอมไซยาไนด์แม่แอมไซยาไนด์
ครับ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็ขอความเป็นธรรมกับสังคมด้วยเพราะที่ผ่านมาก็ไม่รู้เห็นกับการกระทำของเขาแล้วต่อให้ถ้าแอมไปทำอะไรและได้ทรัพย์สินมาพ่อกับแม่ก็ไม่เคยรับเงินจากแอมมีแต่ส่งเงินผ่านเพื่อนฝากให้แอมในคุก
เราดีใจจะไปทำอะไรแล้วลุงจะรู้ไหมเขาจะบอกไหม ถ้าทำเราก็คงว่าจะไปทำนะอะไรของพ่อแม่ ก็พูดนั่นแหละสังคมก็ไม่ต้อง มานั้นพ่อแม่ก็คือเป็นแค่พ่อแค่แม่แค่นั้นแหละ
อืม
แต่การที่เขาโตขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่นั่น เราก็ไม่รู้พฤติกรรมหรืออะไรจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้
ตอนเนี้ยเรื่องราวมันเกิดขึ้นลุงรู้สึกเสียใจไหมครับที่มัน
เรา
ที่เหตุการณ์
พูดถึงเราก็เสียใจนะไม่ใช่ว่าเราดีใจถ้าลูกเราทำ หรือไม่ทำเนี่ยเราก็เสียใจ เพราะคน ที่เขากระทบเนี่ยมันก็ต้องกระทบเหมือนจิตใจเราอะเหมือนจิตใจเราก็แหละ จิตใจของพ่อของแม่มันก็เหมือนกัน
ลุงครับไม่ได้เจอลูกสาวมานานยังครับ
เขาไม่ค่อยได้เจอหรอกพูดถึง เมื่อก่อนเนี่ยเขาผ่านมาแต่ก่อนที่แฟนเขาอยู่เมืองกาญนะ เขาผ่านมาเขาก็แวะแล้วปุ๊บเอาอาหารหมามาแฟนมั่งอะไรอยู่นอกรั้ว แค่นั้นแหละ
ประมาณ
เขาไม่ได้เคยมานอนมาอะไรที่นี่ มันก็เข้าไปแป๊บนึงไปแล้วไปแล้ว
เขาซื้อไว้นาน
ประมาณกี่ปีแล้วครับลุง ประมาณกี่ปีแล้วที่ไม่ได้เจอ
ประมาณกี่ปีไม่ต้องพูดว่ากี่ปีหรอกก็คือปากปลาย
อืมครับ
เขามาบ้างแต่ว่าไม่ได้มาประจำ มีแบบนี้มาก็เสียใจ
นี่ค่ะไม่ได้ออกจากบ้านเลยหลังจากนั้นแล้วก็เครียดด้วยแต่วันนี้ปรากฏว่าตอนที่เข้าไปตรวจสอบในบ้านมันมีหลักฐานบางอย่างที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าน่าเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของคดีเหมือนกันนะคะ
ครับ ลองดูนะฮะว่าเขาเจออะไรบ้างหนึ่งคือสมุดบัญชีเงินฝากของแอม สองก็คือผงอะไรบางอย่างสีขาวๆนี่ฮะ2 ถุง 3 memory card 2 อันแล้วก็รถยนต์ Honda Jazz สีดำอีก 1 คันแต่เดี๋ยวเราจะมาบอกให้ว่ารถ Honda Jazz คันนี้มันมีความผิดปกติยังไงเพราะ เท่าที่มีการตรวจสอบคุณผู้ชมครับรถ Honda Jazz คันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแต่รถเป็นของแอมแล้วถูกระงับใช้ตั้งแต่ปี 2558 มันมีประเด็นอยู่ตรงนี้ลองดูนะฮะมีการพ่นสีทับจากสีแดงให้เป็นสีดำดูเผินๆเอาก็รถสีดำนี่แต่ตำรวจดูละเอียดคุณผู้ชมลองดูนี่มันจะมีร่องรอยอยู่ตรงบริเวณกันชน เห็นเลยว่ามีพื้นสีแดงอยู่นี่ฮะนี่คือด้านล่างของกันชนแล้วด้านหน้ามันเหมือนกันชนมันไปถลอกอะไรบางอย่างสีดำด้านนอกมันหลุดล่อนออกไปแล้วก็เผยให้เห็นพื้นสีแดงที่อยู่ด้านล่างซึ่งตำรวจบอกว่าเนี่ยมันน่าสงสัยมากเพราะเรื่องนี้ทำไมแอมถึงต้องเอารถคันสีแดงไปพ่นสีทับเป็นสีดำแล้วการตรวจสอบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตำรวจเดี๋ยวจะเก็บหลักฐานเนี่ยนะฮะแล้วเอาไปประกอบดูว่ามันเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวโยงถูกใช้ในการก่อคดีไหนบ้างหรือไม่นี่คือรถต้องสงสัยที่เขาบอกเลยนะว่าเห็นจอดอยู่ในบ้านของพ่อแม่แอมแล้วก็เป็นรถของแอมด้วยแต่สภาพเนี่ยฝุ่นค่อนข้างเขอะแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วแอมเขามีธุรกิจเกี่ยวข้องกับการจำนำรถนะคะแต่ที่ผ่านมาปรากฏว่าไปตรวจสอบรถหลายๆคันที่เกี่ยวข้องกับแอมโดนสวมทะเบียนหมดเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นซากรถที่อยู่ที่บ้านวันนี้ต้องอาจจะใช้คำว่าซากเพราะว่าไม่มีคนใช้มาฝุ่นจนจับอยู่แล้วไม่แน่ใจว่าจะไปโยงกับทะเบียนรถที่ถูกนำไปสวมคันอื่นหรือไม่วันนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะคุณชุติรัตน์ให้ข้อมูลบอกว่าปกติพ่อกับแม่แอมเขาก็เก็บตัวเขาก็ไม่ค่อยเปิดประตูเพราะเขาไม่ยุ่งกับใครส่วนแอมตามที่พ่อบอกพ่อเขาพูดจริงนะคะไม่ค่อยกลับมาที่บ้านแต่ว่าเจอกันครั้งสุดท้ายคุณผู้ชมล่าสุดวันนี้มีข้อมูลที่บอกว่าแอมเองมาปรึกษากับพ่อบอกไม่มีตังค์ เขา ไม่ได้บอกช่วงระยะเวลานะคะบอกแค่ว่าแอมเนี่ย มีปัญหาเรื่องของการเงินพ่อก็เลยจะเอาบ้านไปจำนองเพื่อจะหาเงินไปช่วยลูก แล้วตอนนั้นเองคนที่มารับจำนองบ้านของแอมมาเล่าให้ชาวบ้านฟังอีกบอกเนี่ยรับจำนองบ้านมาแล้วนะเพราะแอมเขาขัดสนเขามีปัญหาเรื่องการเงินหลังจากมีคนมาจำนองบ้านไปปุ๊บแอมติดต่อมาที่คนรับจำนองบอกว่าพี่เดี๋ยวจะทำขนมมาให้ เกือบไปแล้วคุณผู้ชมคือไม่ได้บอกว่าเขาจะวางยาหรอกนะแต่ว่าเป็นคนแบบใจดีจังเลย
กินขนมเข้าไป อ๋อ ครับ
ชอบทำขนมชอบเอาน้ำสมุนไพรให้คนนั้นคนนี้คนรับจำนองบ้านซึ่งก็อยู่ในฐานะเจ้าหนี้เขาบอกว่าดีว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้ทานค่ะซึ่งปกติถ้าพูดถึงพ่อกับแม่แอมเขาเป็นคนดีส่วนลูกเนี่ยออกนอกพื้นที่ไปนานแล้วรู้ข้อมูลล่าสุดแค่เรื่องนี้แหละให้พ่อเอาบ้านไปจำนอง
อืม
ตัวพ่อเขาเนี่ยคือเขารู้ว่าลูกเขามีปัญหาเรื่องเงินอย่างเงี้ยเขาก็คือจะเอาบ้านตรงเนี้ยเอามาไว้กับบ้านหลังนี้อะค่ะ แล้วก็หายไปพักหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่ายังไงว่าได้ไม่ได้อย่างเงี้ยเรื่องบ้านเรื่องอะไรเพราะเขาบอกว่าลูกสาวเขามีปัญหาเรื่องเงิน
อันนี้คือพ่อเขาเคยพูดให้เราฟัง
มาที่นี่ค่ะมาบ้านอีกหลังบ้านเนี้ยบ้านมะน้ำอะค่ะเพราะว่าเขาจะเอาบ้านมาจำนอง
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าแอมอะ คือแอมอะเขาก็จะทำขนมอะไรเงี้ยมาให้เขาเหมือนกันแต่เขาไม่ ได้กินไม่ได้อะไร หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาได้จำนองหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เขาเพียงแต่เขาบอกว่า ตัวลูกเขามีปัญหาเรื่องเงิน
แปลกมากเลยจริงๆทำธุรกิจเยอะมากเงินมันหายไปไหนเนี่ย
โอ้ โอ้ทำธุรกิจเยอะมากแล้วถ้าสมมุติว่าอันนี้อีกมุมหนึ่งนะกับเหตุการณ์หรือคดีที่เขาก่อไว้ที่ถูกตั้งข้อหาเนี่ย
อืม
เงินก็น่าจะมีมากโขอยู่แล้วเงินหายไปไหนก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตคุณผู้ชมครับถามว่าแล้วเครือญาติของแอมวันนี้ไหนๆเราลงพื้นที่ไปเราได้ไปพื้นที่ซึ่งเป็นบ้านของพี่สาวแอม
ค่ะ
ที่ยังนึกภาพออกไหมฮะบ้านที่เขาข้างหน้ามีทั้งร้านนวดร้านสปามีเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนานาเนี่ยวันนี้เราลงพื้นที่ไปแล้วพยายามจะอยากจะไปคุยกับพี่สาวของแอมเหมือนกันปรากฏไม่เจอตัวฮะเจอแต่คนงานชื่อคุณแสงก็ถามว่าวันนี้พี่สาวของแอมอยู่บ้านไหมแต่แสงบอกว่าออกไปตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหนก็เลยลองถามดูว่าพี่สาวของแอมที่ว่าเป็นพี่สาวต่างมารดาเนี่ยนะ มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นพยาบาลหรือเป็นบุคลากรทางการแพทย์บ้างไหม คนงานบอกไม่รู้จริงๆไม่รู้เหมือนกันเพราะปกติเนี่ยก็อยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์
ที่แบบสักคนที่เป็นพยาบาลไหมหรือว่าไม่มี
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
ผมไม่ได้ผมมาทำงานไม่ได้รู้จัก
อ๋อเราไม่ได้รู้จักกับเขา
อะไรครับ
วันนี้ไม่เห็นเขาเลย
ไม่เห็นนะเพราะว่าผมไม่ได้ไปตรงนู้นเลย
อ๋อไม่ได้อยู่
เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะฮะว่ามีญาติพี่น้องคนใดคนหนึ่งของแอมเกี่ยวข้องหรือทำงานในโรงพยาบาลหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของยงยาอะไรพวกนี้หรือเปล่า
แต่ว่าวันนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านนะคะในละแวกตรงนี้มีแค่พ่อกับแม่ที่ยังอาศัยอยู่ที่นี่ส่วนคนอื่นๆไปอยู่ที่อื่นหมดแล้ว